ก่อนไปทำงานวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตน้องนกสองตัวนะคะ พอดีเห็นแม่ไม่อยู่ที่รัง เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปชมน้องกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้แม่ไม่อยู่เหลือแต่ลูกน้อยสองตัว เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปชมข้างบนกันนะคะทุกคน น้องสองตัวโตไวจังเลย โตแล้วแต่ยังบินไม่ได้นะคะทุกคน นั่งคอยแม่อยู่ แม่ไปหาอาหารมาป้อนหนูค่ะ โตไวมากเลย น่ารัก ตั้งชื่ออะไรดี ชื่อน้องจุ๊บกับน้องจิ๊บดีไหมคะ จุ๊บจิ๊บ จุ๊บจิ๊บ น่ารัก อยู่บนนี้รอแม่นะลูกนะ เดี๋ยวแม่ก็กลับมานะคะ น้องจุ๊บกับน้องจิ๊บ <coughs> นั่งนิ่งสงสัยจะกลัว <laughs> เดี๋ยวเราไปกวนน้องแล้วเนาะ นะคะ ดูรอบๆเลยมีสองตัวนะคะ จากไข่ กลายเป็นนกน้อยแสนน่ารักเลยนะคะทุกคน น่ารักจังเลย <laughs> แม่ไม่อยู่ค่ะ ก็เลย ขึ้นมาแอบถ่ายให้ทุกๆคนชมกันนะคะ สงสัยแม่นกจะไปหาอาหารให้ลูกน้อยค่ะทุกคน เจ๊ ด้วย